ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้โชคพารวยกับพาได้มาตามแนวทางของปู่ดำแสงสิริเนาะครับผมคือเลขฮานอยเนาะครับผมพอดีว่า ก็เพิ่งส่งมาให้เนาะครับผมปู่เพิ่งส่งมาให้ก็ เลยได้หยิบมาฝากให้กับ FC เนาะครับผมสำหรับฮานอยปู่ดำแสงสิริเนาะครับผม อ่ะก็ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยด้วยครับเด้อ อ่ะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับว่าจะมีตัวใดเนาะครับผม อาจจะมีหลายตัวแน่ก็ ลองตัดเหรียญเบิ้งเนาะครับผม FC มักตัวใดก็ลองจับเบิ้งครับผม ฮานอยปู่ดำแสงสิริเนาะครับผมวันที่ 14 ตุลาคม 2564 เนาะครับผม เลขรูดหรือเลขวิ่งเนาะครับผมก็มี 5 6 9เนาะครับผม 2ตัวก็มี 56 59 69 66 60 99 26 29 90เนาะครับ สำหรับ2ตัวนะครับผมก็ลองจับเบิงเหรียญเบิงนะครับผมถ้าชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับ3ตัวก็มี9 6 5 9 5 6นะครับผม 5 6 2 9 2 5 0 6 9 0 6 6 0 9 9นะครับผมสำหรับ แนวทางของปู่ดำแสงสิรินะครับผมก็ได้หยิบมาฝากให้กับ FC นะครับผม ครับผมถ้า ชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผมก็สิได้ตามแนวทางอีกนะครับผม เดี๋ยวมื้อแลงก็สิได้มาสรุปเลขหวยดังนะครับผมสำหรับแต่ละสำนักนะครับผมก็สิได้ ไลฟ์สดให้กับ FC เบิ่งตอนแรงๆนะครับผมก็สิได้มาลุ้น เลขลาวไปกับ FC พร้อมนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ส่งมาให้โชคนะครับผมให้เป็นกำลังใจให้กับโชค ต่อไปไปโดนๆไปนานๆนะครับผม ครับผมก็ มื้อนี้ก็เลยหยิบฮานอยปู่ดำมาฝากนะครับผมเลขลาวเดี๋ยวโชคตามให้นะครับเด้อเลขลาวเดี๋ยวโชคตามให้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์หรือ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โชคนะครับผมอาจจะ เว้า บ่ ถ้าเว้า ถึกแน่บ่ถึกแน่ก็ถ้าเว้าผิดอีหยังไปก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนนะครับเด้อ ครับผมก็ได้หยิบมาฝาก ฮานอยปู่ดำนะครับผม ถ้าชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้ตามแนวทางของปู่ดำมาฝาก FC นะครับผม ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ